ส่งกล้องให้หัวหน้าที่ผมเคารพรักครับ
ส่งกล้องให้ผู้ชายที่ดิฉันคุยด้วยทุกวันมากที่สุดตอนนี้ เอาคืน เอาเอาไปพี่เอาไป
มันส่งต่อกัน ไปทางนู้น
ส่งกล้องให้ ผู้ประกาศข่าวที่สวยอ่อนหวาน อ่อนโยน ดูละมุน แต่จริงๆแล้วโก๊ะมาก
อุ้ย ส่งกล้องให้นางแบบซุปตาแห่งช่อง เจ็ดHD ค่ะ
โอเค รับจบทุกตำแหน่งนะคะ เหมือนฝันได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือหมดเวลางานเรียบร้อยแล้วก็ส่งกลับไปที่กฤษดาเหมือนฝันและเปรมสุดาในสนามข่าวเจ็ดสีเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> หมดเวลาแล้วไปดีกว่าค่ะ
และอย่าลืมติดตามชมสนามข่าวเจ็ดสีนะครับ กับพวกเราสามคน
ฝัน
ปุ้ม
กิน <laughs> อะไรเหรอฝันทำอะไรอ่ะเออ
รวมถึง สนามข่าวกีฬาด้วย
เออ
ยังมีแม่อาย
เออ
ยังมีพี่แจ็คกี้ และก็มีตอปวาทิพย์นะคะ
เออ ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะฝากด้วยนะครับ มีอะไรน่าดีใจเหรอ
Ch7HD ที วีเพื่อคุณ